แม่คอควายอยู่ไหน
คอควายอยู่แถวบน
โอเค ความอะไรนะ สามัคคี
มอม้าอยู่แถวล่าง
ความ สา มัก อุ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ ลบลบ มัก คี
กด enter ขอไข่ความ
อดทน
พิมพ์บ่อยๆซื้อก็จะจำได้ครับ
อดอดอดอยู่ไหน
ออ่าง
แถวไหนอ๋ออดทน
อดทนเขียนอย่างนั้นเหรอ
นะอ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
ลบออกก่อน
ลบลบ
ดอเด็ก
อดทน
enter
คอควายความรับผิดชอบ
อืมอืมอืม ถูกแล้ว
ช้าง อุ๊ย
บอใบไม้
หาย
ข้างทอฐาน นั่นแหละ นิ้วชี้เธอเมื่อกี้น่ะ
บอใบไม้ เตะ งอง คือเอาข้อไหนแล้วก็ได้แม่
ไม่ใช่ ข้อเจ็ดไง
ไม่ ไม่เออต่อไปอันยาวๆคืออยากพิมพ์
ครับ เขาเรียกโจทย์
เออ
เอาข้อเจ็ดก่อน
ความมีระเบียบวินัย
วิ <laughs> จะจำได้เองใช่ไหมลูก ยอยักษ์ Enter ทีนี้มันเป็นอย่างนี้ซื้อต้อง backspace สามครั้ง โอเค แล้วก็กดชิปเป็นเลขแปด
ทิปทิปทิป ทิป
เลขแปด
ปึ๊บ
เลขแปด
อ๋ออ๋ออ๋อ
แปดไทยครับ
เอาไม่ใช่ลบ
ชิปเลขแปด แล้วก็ แปดไทยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ชิปจุด
จุดจุด
โอเค แล้วก็เคาะหนึ่งครั้ง
เคาะอะไร
นี่ไง โอเค
ให้แม่พิมพ์
พิมพ์เลย อ่านโจทย์มา
เอ้ยโหแม่ได้ได้ได้ กะแม่อ่านได้หน่อย
การมีส่วนร่วมในกิจกรรม
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งการ มี ส่วน
ร่วม
ร่วม ร่วมอะไรนะ
ในกิจกรรม
ที่
สระอีอยู่ข้าง บี
กามเขียนยังไงบ้าง
รอหันไง
รู้ อะไรต่อ การมีส่วนร่วม
ใดที่สอดคล้อง
ได้ที่สอดคล้องโอเค ที่ สอด คล้อง อุ๊ย คล้อง ลอลิง
นี่
องอ
ออ่างอยู่ข้าง วี สอดคล้อง กับวิถีประชาธิปไตย
สอดคล้อง กับวิถี
ใช้มือซ้ายด้วยสิลูก เวลาเวลาแป้นพิมพ์ทางโน้นก็ใช้มือซ้าย
กับ
บอใบไม้อยู่นี่
เอา
ช่างมันเถอะลูก มันเก่าแล้ว
กับ อุ้ย
วิ วอแหวนฝั่งนี้
วิ
ถีทางโน้น อยู่แถวสองข้างเลขสี่
เห็นแล้ว ถี
วิถีไม่ใช่วิธี
วี
นี่นี่
อ๋อ วิ ลิง ถี
ประชาธิปไตย
ประชาจะถนัดใช้มือนี้ไหม
อืมฝึกซ้ายด้วยในความเป็นจริงต้องใช้ซ้ายด้วย
ประ
เวลาพิมพ์
ชา ทิอะไร
ทิปไตย
ปไตยใช่ไหม ทิป
ทิปตอทงอยู่ข้างบน
ประ มือนี้ซื้อไว้กดชิป
โอเค
ทิ
ทิป
ปะชาธิ ทิป
ปะไตย
ปะไต
พอปลาฝั่งนู้นครับข้าง x
ไต
ประชาธิปไตย
อ๋อใช่ ไตเขียนยังไง อืมใช่ใช่ใช่
ลบก่อนไหม
ก็ลบก่อน
ถูกแล้วถูกแล้ว
โอ้โห